ชุดที่ 4 ลำดับที่ 4 ขอเรียนเชิญนายธวัช สิริปริญญานันท์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเขต 2ของอำเภอด่านขุนทด ขอเรียนเชิญนาย ธีรวิทย์พิทยาพร อดีตผู้ติดตามสสพิสิทธิ์พิทยาพร ขอเรียนเชิญนายศักดาวงศ์ศักดา ผู้อำนวยการกองช่าง จังหวัดนครราชสีมา ขอเรียนเชิญนางนาตยาแสนประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดพิมานให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ ขออนุญาตกราบนิมนต์พระอาจารย์ วิเชียรธรรมธโร เจ้าวาดวัดเชษฐาวนาราม ขออนุญาตกราบนิมนต์พระอาจารย์รัตน อัศรากรรัตนากโรเจ้าวาดวัดโนนสาดโนนเจริญ ให้ความเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุล